อ่าต่อมามาดูยอดการหายอดคงเหลือนะคะ คำว่าการหายอดคงเหลือก็คือหาผลต่างด้านเดบิตเทียบกับผลต่างด้านเครดิต แล้วก็เอามาปรับปรุงหรือคิดวิเคราะห์นะคะ กรณีที่บันทึกบัญชีแยกประเภทมียอดเพียงด้านเดียวทำการรวมยอดทั้งหมดและเอามาเขียนผลรวม ผลรวมด้วยดินสอในช่องรายการต่อจากบันทึกบรรทัดสุดท้ายอ่ะเรามาดูอันนี้คือ T account ของวัสดุ นะคะของวัสดุ อาจารย์มียอดยกมา สี่พัน อาจารย์มีเงินสด สองพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นผลรวมที่จะยกไปงวดหน้าอยู่ด้านไหนเป็นหลักคะ อยู่ด้านเดบิตเป็นหลัก ถูกไหมอ่าอันนี้แค่นี้เองนะคะ เป็นการหายอดคงเหลือ และเราจะเอายอดคงเหลือนี้ไปทำอะไรคะอาจารย์ เราจะเอาไปใส่งบทดลองหลังสิ้นงวดหรือหลังรายการปรับปรุงนะคะอ่ะเรามาดูต่อ เรามีรายได้เบิกเกินรายได้ค่าบริการรักษาบัญชี เรามีเงินสดมีลูกหนี้ ลูกหนี้เราได้มาแค่นี้ ตามโจทย์ตามโจทย์นะคะ เราก็จะเห็นว่าสองส่วนนี้ มันอยู่ด้านเครดิต ธรรมชาติของมันเป็นเครดิต เรารายได้บันทึกเพิ่มเข้าไปเป็น แปดหมื่น เวลาเอามาใส่ในงบทดลองหนูต้องใส่ให้ถูกช่องนะคะ หรือบางทีต้องใส่ให้ถูกเครื่องหมาย คำว่างบทดลองเนี่ยบางทีเขาจะใส่เป็นอ่าเป็นช่องเดียว ใส่เครื่องหมายลบบวกลบบวกสุดท้ายน็อกกันเป็นศูนย์ หรือบางทีแยกช่อง นะคะ เราต้องเข้าใจนะว่า ถ้าเป็นสินทรัพย์อยู่ด้านเดบิต ถ้าเป็นหนี้สินและทุนอยู่ด้านเครดิต อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อะต่อมาการหายอดคงเหลือ ในบัญชีแยกประเภทมียอดทั้งสองด้าน ให้รวมยอดทั้งหมดของแต่ละด้าน แล้วเขียนผลรวมด้วยดินสอในช่องเดบิต และช่องเครดิต ความหมายก็คือ วิธีทำแรก ลูกเขียนผลรวมของแต่ละด้านไว้ก่อน เป็นดินสอนะคะ เสร็จปุ๊บมองด้วยตาเปล่า เอ๊ะ ด้านไหนเยอะคะ ด้านไหนเยอะ ด้าน A ถูกไหมคะ ด้าน Asset เยอะนะคะ ส่วนด้าน อีกด้านหนึ่ง ด้านเครดิต เราบอกว่า เราเสียไป หมื่นหกพัน มีแค่นี้เหรอทั้งเดือน ทั้งเดือนมีแค่นี้ เราจะหายอดคงเหลือ เพื่อนจะนำไปปิดบัญชี แล้วก็บันทึกรายการดังกล่าวในงบการเงิน เราก็บอกว่าผลต่าง ของสองด้านเนี้ย คือตัวเลขยกไปงวดหน้า ตัวเลขยกไปงวดหน้า อย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่า มันอยู่ด้านไหน มันอยู่ด้านเดบิตหรือเครดิต มันส่งผลยังไงกับงบการเงิน อันนี้ต้องไม่ลืมนะคะ หลังจากนั้นให้นำยอดรวมที่ได้จากข้อสอง ข้อสาม ทั้งสองด้านมาหักกลบลบกัน แล้วด้านที่มียอดสูงกว่า ผลต่างจะเรียกว่ายอดดุลหรือยอดคงเหลือ หลังจากนั้นให้ใส่ผลต่างในช่องรายการของด้านที่มียอดรวมสูงกว่า บัญชีที่มีผลรวมด้านเดบิตมากกว่าเครดิต ในทางกลับกันที่มีผลรวมด้านเครดิตมากกว่าที่จะปรากฏ ยอดหยุดยอดดุลด้านเครดิต เช่นเดียวกัน หานะคะ ผลต่างนะคะ หาผลต่างอยู่ด้านไหนเราโน้ตไว้ด้านนั้นลูก เรารู้ว่า เจ็ดหมื่นสองพัน มันมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ยังไงก็มากกว่า เราก็มาดู อ่ะ ลบกันออกมาแล้วได้ ห้าหมื่นหกพัน ได้ ห้าหมื่นหกพัน เราก็จะปิดบัญชีทำเป็นเหมือนกับรายการที่ดุลไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะ ส่วนการหายอดคงเหลือต่อเนาะ การหายอดคงเหลือต่อ ก็เจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้ามีมาตั้งแต่ไหนคะ เพิ่งมีในงวดปีนี้เนาะ ใน ในงวดปี เดือนมกรา ในงวดเดือนมกราก่อนหน้านี้ เจ้าหนี้การค้ามียกมาไหม กลับไปดูสิคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เรามียอดยกมา มีเจ้าหนี้การค้าไหม มีนะคะ มีเจ้าหนี้การค้าเป็นยอดยกมา คราวนี้เรามาดูในสมุดบัญชีแยกประเภทสิ สมุดบัญชีแยกประเภท เงินเดือน ค่าเช่า ค่าจ่ายเบ็ดเตล็ด ดูเจ้าหนี้ก่อน ดูเจ้าหนี้มียอดยกมา เช่นเดียวกันนะคะ มียอดยกมา หกหมื่น นะคะ แล้วก็ มี เงินสด มีการจ่ายชำระเงินสด สองครั้ง แล้วก็มีการซื้ออุปกรณ์เพิ่ม เอ๊ะ อาจารย์สงสัย ทำไมในโจทย์ มีเจ้าหนี้มียอดยกมาคือ สองห้าสี่ สองแสน ห้าหมื่นสี่พัน นะคะ แต่ทำไมในบัญชีแยกประเภท ของเจ้าหนี้ ทำไมมียอดยกมาแค่นี้ น่าจะผิดนะเนี่ย เห็นไหมคะ จริงๆ เจ้าหนี้การค้าอยู่ด้านเครดิตเนาะ ต้องมียอดยกมาเป็นยังไงลูก สองห้าสี่ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน นะคะ ไปตรวจสอบวันที่สองซื้ออุปกรณ์จริง วันที่สิบสี่มีการได้รับเงินสด มีการได้รับเงินสด หกหมื่น วันที่ยี่สิบสี่ อีก สองหมื่น เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้การค้ายอดรวมด้านเดบิตได้ แปดหมื่น ยอดรวมด้านเครดิต ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น สองห้าสี่ ยอดรวมด้านเครดิตก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ทุน ทุนมียอดยกมาอย่างเดียวไม่ได้มีรายการเคลื่อนไหวนะคะ ทุนมกราปี เอ็กซ์ หนึ่ง ถอนใช้ส่วนตัวก็เกิดแค่ครั้งเดียว ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว รายได้ รายได้ ชื่อบัญชีมันบอกว่าเป็นชื่อบัญชีรายได้ มันมีเงินสด มีรายได้ จากเงินสด เรารับให้บริการแล้วเขาจ่ายเงินสดนะคะ แล้วเรามีรายได้จากลูกหนี้ จากลูกหนี้ก็คือเราให้บริการ แล้วเขายังไม่จ่ายเงิน เขาเราเรียกเขาว่าลูกหนี้นะคะ เงินเดือน เงินเดือนก็เป็นการจ่ายคู่กับบัญชีเงินสด เงินเดือนสังเกตนะคะ หนูสังเกตดูรายการที่เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เราจะบันทึกคู่กับบัญชีไม่เงินสดก็เจ้าหนี้เนาะ ว่าเสร็จปุ๊บพอตอนจ่ายเงิน เราก็จะบันทึกล้างรายการหากเป็นเจ้าหนี้ หรือบันทึกเงินสดคู่กับบัญชีเงินเดือนนะคะ พอได้ไหมคะอ่ะเขาเรียกว่าการผ่านรายการนะคะ มีการจ่ายค่าเช่าจ่ายเป็นเงินสดนะคะ เราไม่ได้มาบันทึกบัญชีเงินสดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในผังบัญชีของเงินเดือน เราอยู่ในผังบัญชีของค่าเช่านะคะ ค่าโฆษณาก็จ่ายเงินสด ฝั่งนี้เล็กๆน้อยๆก็เดบิต หนึ่งพัน บาท ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดเหมือนกันเลยค่ะ สังเกตหมวดค่าใช้จ่ายอาจารย์เดบิต เดบิตทั้งหมดเลย คู่กับบัญชีอะไร ไม่เป็นเงินสดก็เป็นเจ้าหนี้นะคะ อ่า เสร็จปุ๊บ รายการค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ก็มีการบันทึกรายการเงินสด อ่า ค่าโทรศัพท์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่าน้ำค่าไฟก็เช่นเดียวกันนะคะ มีการบันทึก อ่า จริงๆ อันนี้ก็เป็นค่าค่าใช้จ่าย หรืออันนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์ได้นะ แต่ไม่ใช่ตัวนี้ ความหมายก็คือมันเน็ตกันกับเงินสดเป็นศูนย์นะคะ เราไม่ต้องเขียนซ้ำนะคะ อันนี้หัวมันบอกอยู่แล้วเป็นค่าจ่ายเบ็ดเตล็ด เอาที่ไหนไปจ่ายเบ็ดเตล็ด เอาเงินสดมาจ่าย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ การหายอดคงเหลือหรือยอดดุล เพื่ออะไรเพื่อเราจะยอมรับว่าเราจะเอารายการที่อยู่ในบัญชีแยกประเภทที่เป็นยอดคงเหลือเนี่ยไปปิดใส่อยู่ในงบดุลเนี่ยได้ยังไงนะคะ ปิดใส่อยู่ในงบดุลได้ยังไงหนูดูนะ เราก็จะมีบัญชีแยกประเภทที่มียอดด้านเดียวนะคะ ยอดด้านเดียวคือฝั่งซ้ายไม่ได้ทำธุรกรรมรายการค้าอะไรเลย เรามียอดยกมา เรามียอดเงินสด หกพันสี่ร้อย นี้นะคะ ก็จะไปอยู่ปรากฏอยู่ในงบทดลอง อ่า เรามาดูรายได้ค่าบริการเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ ต่อมามาดูการหายอดต่อเนื่องค่ะ การหายอดต่อเนื่อง อ่า การหายอดคงเหลือ ขออภัยค่ะ การหายอดคงเหลือ กรณีที่บัญชีแยกประเภทมีสองด้าน มีสองด้านต้องหาผลต่างของ A กับของด้านเดบิตกับด้านเครดิต ถ้าผลมันอยู่ด้านไหนเราก็บันทึกบัญชีด้านนั้นค่ะ หมายถึงเอายอดที่มันเหลืออยู่ด้านไหน ด้านนั้นไปใส่ในงบทดลอง การหายอดคงเหลือเห็นไหมคะ ลูกหนี้อาจารย์มียอดยกมา อาจารย์มีรับชำระเป็นเงินสด ลูกหนี้ลดลงใช่ไหม แล้วก็ได้บริการมาอีก สามหมื่นหกพัน เพราะฉะนั้นผลรวมด้านเดบิตของอาจารย์คือ เจ็ดหมื่นสองพัน ผลรวมด้านเครดิตคือ หนึ่งหมื่นหกพัน อาจารย์ต้องมีเหลือยกไปงวดหน้า เยอะอยู่ด้านไหน อยู่ด้านเดบิตนะคะ ห้าหมื่นหกพัน การหายอดคงเหลือเจ้าหนี้การค้า เอ๊ะ อันนี้ก็ยังสงสัยว่าทำไมมันเป็น หกหมื่น เนาะ โจทย์มันต้องเป็น สองแสนห้าหมื่น นะคะ อันนี้น่า น่าจะมีความผิดพลาดนะคะ ก็คือสรุปว่าเอาผลรวม ผลรวมด้านเครดิต เพราะว่ามันเยอะกว่านะคะ ไปลบด้วยด้านเดบิต อ่า รายการบัญชีจะปรากฏยอดดุลปกตินะคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวน ธรรมชาติของสินทรัพย์คือเดบิต ธรรมชาติของหนี้สินและทุนคือเครดิต แต่ทำไมรายได้ถึงอยู่ด้านเครดิต เพราะรายได้ต้องอยู่ฝั่งเดียวกับส่วนของเจ้าของ เพราะรายได้ทำให้ส่วนของเจ้าของเป็นไงคะ เพิ่ม ส่วนค่าใช้จ่ายทำให้ส่วนของเจ้าของลด ตัวค่าใช้จ่ายก็เลยลดลง อยู่ด้านเดบิต ต่อมานะคะ ถ้าสมมุติว่าสองด้านเป็นศูนย์ หมายความว่ายอดรวมด้านเดบิตกับยอดรวมด้านเครดิตเท่ากันเป๊ะ เท่ากันเป๊ะแปลว่าไม่มียอดยกไป ไม่ต้องยกไปสำหรับเดือนหน้า แปลว่าอาจารย์ขายของ อาจารย์ขายเป็นเงินเชื่อก็จริง ขายเป็นลูกหนี้ก็จริง แต่อาจารย์ได้เงินครบแล้ว ก็ถือว่าไม่มียอดยกไป ไม่ต้องไปทวงหนี้ในงวดหน้านะคะ ยอดดุลด้านเครดิต อ่ะ สังเกต เราทำ เราจะปิด ยอดดุลด้านเครดิต สมมุติต่างอันนี้คือบัญชีเจ้าหนี้การค้า อันนี้คือเลขที่บัญชีสองศูนย์หนึ่ง เจ้าหนี้คือหมวดสองถูกไหมคะ อาจารย์มียอดยกมา หกหมื่น เนาะ อาจารย์ก็มีได้จ่ายเงินเข้าไปวันที่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็มีการซื้ออุปกรณ์ นะคะซื้ออุปกรณ์แต่ซื้อเป็นเงินเชื่ออาจารย์ก็มีอุปกรณ์ แปดหมื่น ผลรวม ของด้านเดบิตกับผลรวมของด้านเครดิตดันเท่ากันอีกเพราะฉะนั้น ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ก็จะไม่มียอดคงเหลือยกไป นะคะ จากรายการดังกล่าว สรุป เรามาดูงบทดลองเรามาดูรายการที่จะเหลือไปงบทดลองของแต่ละรายการค่ะเริ่มต้นที่เงินสดค่ะ เงินสดถ้าไล่มายอดรวมด้านเดบิต ลองบวกนะคะ หักด้วยยอดรวมด้านเครดิต อาจารย์ใช้คำว่าหักนะคะ หักด้วยยอดรวมด้านเครดิตเราจะรู้ว่า มียอดเดบิตมากกว่าเครดิตอยู่ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย นะคะ แล้วมาดูลูกหนี้ลูกหนี้รายการที่มากกว่าคือ ห้าหมื่น อยู่ด้านเดบิตใส่วงกลมแบบนี้ไว้ก่อนค่ะเพื่อที่จะเตรียมเอารายการนี้ ยกยอดไปงวดหน้าเราเรียกว่ารายการคงเหลือนะคะ วัสดุสำนักงานยังไม่มีคนใช้เลยถ้าสมมุติมีคนใช้ไปเนี่ยมันจะต้องมียอดด้านเครดิตนะคะ ใบ อุปกรณ์สำนักงาน นะคะ อุปกรณ์สำนักงานมียกมาแสนหกมีเจ้าหนี้สี่หมื่น เจ้าหนี้การค้ามียอดยกมาหกหมื่นนะคะแล้วก็มีจ่ายเงินแล้วก็มีซื้ออุปกรณ์ ยังจ่ายไม่ครบอยู่ สองหมื่น มันก็จะเหลือด้านเครดิตยกไป นะคะ อ่ายอดยกมาอ๋อเมื่อกี้อาจารย์ดูผิดบัญชีขออภัยค่ะตัวทุนเนาะคือสองห้าสี่ตัวเจ้าหนี้การค้าเป็น หกหมื่น ถูกแล้วนะคะ มีการถอนใช้ส่วนตัวเงินสดหายไป ถอนใช้ส่วนตัวแม้ว่าจะเป็นหมวดสามเหมือนทุนแต่อยู่คนละฝั่งเห็นไหม ธรรมชาติ อยู่คนละฝั่งเพราะว่ามันทำให้ทุนลดลง แล้วก็รายได้ธรรมชาติของรายได้ต้องอยู่ฝั่งเดียวกับทุนรายได้อยู่ด้านเครดิตค่ะส่วนค่าใช้จ่ายอยู่ด้านเดบิตนะคะก็จะเห็นมียอดคงเหลือของแต่ละบัญชีเราเอาวงกลมวงกลมพวกนี้มาใส่ ไว้ที่ไหน มาใส่ในงบทดลองค่ะเราเรียกว่างบทดลอง หลัง ปิดบัญชีก็ได้ หรือเราเรียกว่าเป็นการสรุป อาจจะยังไม่ปิดบัญชีครบเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องรายการปรับปรุงนะคะ เราเรียกว่างบทดลองเนี่ยมันคืออะไร งบทดลองมันคือการสรุปรายการคงเหลือของบัญชีแยกประเภทค่ะ ทุกบัญชี ทุกบัญชีของบัญชีแยกประเภท ณ วันใดวันหนึ่งนะคะ เพื่อแสดงยอดทางด้านเดบิตแล้วก็เครดิต เมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วเนาะว่าตั้งแต่เราบันทึกสมุดรายวันทั่วไปเดบิตต้องเท่ากับเครดิต พอเราผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภท เราก็จะเห็นว่าแม้เราจะเดบิตอยู่ด้านเดียว แต่มันจะต้องไปเครดิตคู่บัญชีของมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ดี แต่มันชื่อบัญชีแยกออกจากกัน เราเรียกบัญชีแยกประเภท เพราะฉะนั้นเราจะเอายอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภททุกบัญชีค่ะ มาสรุปในงบทดลอง ทั้งด้านเดบิต ทั้งด้านเครดิต เพื่ออะไร เพื่อเราจะจัดทำงบการเงิน อ่ะ เรามาดูนะคะ ในงบทดลอง หนูจะมีแค่ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี แล้วก็มียอดด้านเดบิตเครดิต ยอดด้านเดบิตเครดิตอันนี้ต้องเป็นยอดคงเหลือ จาก บัญชี แยกประเภท ต้องเป็นการคงเหลือจากบัญชีแยกประเภทนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบในงบทดลอง อันนี้ ก็จะมีชื่อบริษัท ชื่อรายงานคืองบทดลองณวันไหนนะคะ อันนี้ดูตาม format ได้ไม่มีอะไร ขั้นตอนในการจัดทำงบทดลอง จะต้องหายอดดุล หรือยอดคงเหลือจากบัญชีแยกประเภททุกบัญชี หนูจะทำด้วยปากกาด้วยดินสอแล้วแต่หนูนะคะ เอาตามความสะดวกนะคะ แล้วก็ใส่ในช่องชื่อบัญชีเขียนให้ถูกต้อง ใส่รหัสบัญชีให้ถูกต้อง ใส่ผลรวม ผลคงเหลือค่ะ ยอดเดบิตหรือเครดิตให้ถูกต้อง อ่ะ เรามาดูนะคะ ข้อผิดพลาดที่มักจะเกิดขึ้นเวลาเราทำงบทดลองก็คือ สรุปสองด้านเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันเราต้องรีบหาแล้วค่ะ ว่าเราทำบัญชีแยกประเภทถูกหรือเปล่า เราอาจจะสรุปรายการคงเหลือในบัญชีแยกประเภทไม่ถูกก็ได้นะคะอ่ะข้อจำกัดของงบทดลองจะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของตัวเลขด้านเดบิตแล้วก็เครดิตนะคะ ตามหลักการบัญชีคู่ ตัวงบทดลองเดบิตกับเครดิตยอดรวมต้องเท่ากันนะคะ ความผิดพลาด ข้อจำกัดของงบทดลอง เช่น ความผิดพลาดจากการบันทึกรายการผิด จ่ายค่าเช่าอุปกรณ์ แต่บันทึกเป็นเดบิตอุปกรณ์ จริงๆเราจ่ายค่าเช่า ค่าเช่าเป็นค่าใช้จ่าย แต่เราคิดว่าเราซื้อไง เราคิดว่าเราได้อุปกรณ์มาใช้ เราเลยเดบิตอุปกรณ์ แบบเนี้ยมันผิดตั้งแต่ทีแรก ผิดตั้งแต่สมุดรายวันทั่วไปละ พอสมุดรายวันทั่วไปผิด มา step การผ่านรายการไปสมุดบัญชีแยกประเภท มันก็จะผิดด้วย พอสมุดบัญชีแยกประเภท บันทึกผิดแบบเนี้ย งบทดลองก็ผิดด้วยค่ะ งบทดลองจะหาไม่เจอนะคะ เพราะอะไร เพราะมันบันทึกถูกข้าง มันสมดุลด้านเดบิตเครดิต แต่มันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว ก็คือการบันทึกบัญชีตั้งแต่สมุดรายวันทั่วไปผิด เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อจำกัดของงบทดลอง งบทดลองจะเห็นว่าเดบิตเครดิตดุลเท่ากันก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าเราบันทึกบัญชีถูกต้องนะคะ การที่จะบอกว่าบันทึกบัญชีถูกต้องหรือไม่ ต้องไปกลับไปเริ่มใหม่ ตั้งแต่วิเคราะห์รายการค้า ตั้งแต่บันทึกในสมุดรายวันทั่วไป แล้วก็มาบันทึกผ่านรายการในสมุดบัญชีแยกประเภทค่ะ ความผิดพลาดจากการบันทึกจำนวนผิด เช่น จ่ายค่าเช่า หนึ่งหมื่น แต่ไปบันทึกเป็นแสนหนึ่ง เออ งบมันก็ลงตัวเนาะ แต่มันลงตัวในตัวเลขที่ผิดค่ะ งบทดลองก็จะจะไม่ทราบนะคะ ความผิดพลาดของการบันทึกรายการสลับด้าน เช่น ซื้อรถยนต์ด้วยเงินสด ต้องบันทึกที่ถูกควรจะเป็นเดบิตรถยนต์เครดิตเงินสด แต่มาบันทึกเป็นเดบิตเงินสดเครดิตรถยนต์ ตัวงบทดลองก็ก็ดุลสมดุลเหมือนเดิม ถูกไหมคะ แต่มันผิดอะนะคะ เราไม่ได้ขายรถ ถ้าเราขายรถเราจะเครดิตรถออกนะคะ ความผิดพลาดจากการลืมบันทึก ถ้าสมมุติว่าลืมบันทึกด้านเดียวเนี่ย งบทดลองมันจะฟ้องเลยว่า โอ้ยงบไม่ดุล เดบิตเครดิตไม่เท่ากัน ถ้าลืมบันทึกทั้งสองด้าน คือลืมบันทึกรายการนั้นไปเลย อันเนี้ยงบทดลองก็ไม่สามารถที่จะเหมือนกับแจ้งเราได้ว่าผิดนะ เราต้องกลับไปดูตั้งแต่สมุดรายวันทั่วไป สมุดบัญชีแยกประเภท แล้วก็มาที่งบทดลองค่ะ ยอดคงเหลือจากบัญชีต่างๆ ในงบทดลองหรือในสมุดบัญชีแยกประเภทจะเป็นดังนี้ สังเกตไหม อาจารย์เอาเงินสดเอามาเฉพาะยอดคงเหลือ เดบิตมันมากกว่าเครดิต แล้วก็เขียนไว้เลยค่ะว่ายอดคงเหลือยกมา คราวนี้เราจะยกมาสำหรับเดือนถัดไป ตั้งต้นให้ถูกนะคะ อันนี้สรุปเงินสดเหลือเท่านี้ ลูกหนี้ วัสดุอุปกรณ์สำนักงานนะคะ เจ้าหนี้รายได้ เราเอารายการคงเหลือพวกนี้ค่ะ ที่อยู่ในบัญชีแยกประเภท มาสรุปใส่ในงบทดลอง ใส่ให้ถูกด้านนะคะ อย่าลืมนะคะ หมวดหนึ่งคือด้านสินทรัพย์ หมวดสอง สามนะคะ คือด้านหนี้สินและทุน รายได้เงินเดือนค่าเช่า สังเกตนะคะ ยอดรวม ยอดรวม ของหมวด หนึ่งถึงห้า ในงบทดลองนะคะ ตั้งแต่สินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้ค่าใช้จ่าย ยอดรวมต้องเท่ากัน ต้องเท่ากัน อันนี้ถึงจะถือว่างบทดลองลงตัวนะคะ ก็เป็นอันจบการบันทึกบัญชีค่ะ อ่า ทบทวนนะคะ สรุปการบันทึกบัญชีคืออะไร เรามาถึงสเต็ปที่เราวิเคราะห์รายการค้าได้แล้ว เรารู้ว่าเมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้น มันมีผลกระทบต่อรายการไหนในงบการเงิน ผลกระทบต่อหมวดไหนในงบการเงิน หมวดในงบการเงินมีกี่หมวด หมวดมีห้าหมวดใช่ไหม สินทรัพย์ หนี้สิน ทุน รายได้ ค่าใช้จ่าย ถูกไหมคะ เสร็จแล้วเรามีการบันทึกรายการค้าในสมุดรายวันทั่วไป โดยการเดบิตเครดิตในสมุดรายวันทั่วไป ชื่อย่อคือรว รายวันทั่วไป พอเราได้สมุดรายวันทั่วไป เรามาผ่านรายการจากสมุดรายวันทั่วไป ไปยังบัญชีแยกประเภท พอถึงบัญชีแยกประเภท มันจะเป็นแยกใครแยกมัน แยกเงินสด แยกลูกหนี้ แยกวัสดุ แยกใครแยกมัน เพราะฉะนั้นคู่บัญชีใส่ให้ถูกนะคะ เราได้เงินอยู่ด้านเดบิต เราเสียเงินอยู่ด้านเครดิตนะคะ แล้วเขียนคำอธิบายคู่บัญชีให้ถูกว่าเราได้เงินจากใคร เราจ่ายเงินไปให้ใครเป็นต้นนะคะ พอเราได้สิ้นเดือน สิ้นงวดที่ต้องมีการปิดบัญชี เราได้ข้อมูลมาแล้วว่า หาผลรวมซิของบัญชีนั้นยอดเดบิต หาผลรวมซิของบัญชีด้านด้านเครดิต แล้วก็เอามาหักกลบลบกัน เราจะรู้ว่ามันคงเหลืออยู่ด้านไหนกันแน่ ถ้ามันคงเหลืออยู่ด้านไหนกันแน่ เตรียมวงกลมไว้เลยค่ะ เพื่อที่จะเอายอดคงเหลือนั้นมาสรุปในงบทดลอง การสรุปในงบทดลอง เพื่ออะไร หนึ่ง เพื่อตรวจสอบว่าเรามีการทำบัญชีสมดุลตามหลักบัญชีคู่นะคะ แต่มีข้อจำกัดถูกไหม ว่าถ้ามันผิดมาตั้งแต่ต้นงบทดลองจะหาไม่เจอ เสร็จแล้วเราจะเอายอดคงเหลือในงบทดลองพวกนี้ไปทำอะไร ไปทำงบการเงินค่ะ มาพบกับอาจารย์นะคะ มาพบกับอาจารย์ในครั้งหน้า เราจะจัดทำงบการเงินกันแล้ว เราจะเอารายการสรุปคงเหลือในงบทดลอง มาจัดทำเป็นงบการเงินค่ะ โอเค วันนี้ขอให้นักศึกษาไปทบทวนนะคะ ลองปิดรายการที่เป็นเฉลย แล้วหนูลองทำเองในกระดาษ ลองดูซิว่าเข้าใจหรือเปล่านะคะ ถ้าติดขัดยังไงติดต่ออาจารย์ประจำวิชาในแต่ละกลุ่มได้เลยค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากค่ะ พบกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ